ปฏิบัติการไม้ที่ สอง การทดสอบกำลังต้านทานแรงอัดของไม้แบบขนานเสี้ยน ไม้เป็นวัสดุก่อสร้างที่สำคัญเป็นวัสดุที่ทำงานได้ง่ายมีความคงทนและสวยงาม ไม่เป็นสนิมมีน้ำหนักเบา ความแข็งแรงไม้ในแนวขนานเสี้ยนจึงแตกต่างกับความแข็งแรงของไม้ในแนวตั้งฉากเสี้ยน โดยกำลังรับแรงกดอัดของไม้ในแนวขนานเสี้ยนจะมีค่าประมาณ สาม เท่าของกำลังรับแรงกดอัดของไม้ในแนวตั้งฉากกับเสี้ยน ดังนั้นเพื่อให้สามารถนำไม้มาใช้ในงานก่อสร้างได้อย่างเหมาะสม การทดสอบนี้จึงมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาและทดสอบคุณสมบัติของไม้ทางกลศาสตร์ การรับแรงอัดของไม้ขนานเสี้ยนไม้ ขณะการตัดและเตรียมไม้ตัวอย่างไม้เนื้อแข็งก่อนนำมาทดสอบจำนวน สอง ชิ้น ขนาดตามที่กำหนด เมื่อตัดไม้เรียบร้อยแล้วให้ทำการขัดหัวไม้ด้วยกระดาษทรายทั้งสองด้านให้ได้ฉากโดยการใช้ฉากเหล็กตรวจสอบทั้งสองแนว วัดขนาดหน้าตัดกว้าง หนา และความยาวของไม้ตัวอย่างโดยยอมให้ผิดพลาดได้ไม่เกินร้อยละ ศูนย์จุดสาม ของขนาดที่วัด วัดออกจากกึ่งกลางไม้ เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรทั้งสองด้าน ใช้ฉากทาบหัวไม้เพื่อตรวจสอบความตั้งฉากของไม้ ใช้เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์วัดขนาดของไม้ ชั่งหามวลโดยการชั่งให้มีหน่วยเป็นกรัม มีความถูกต้องในการชั่งไม่น้อยกว่าร้อยละ ศูนย์จุดสอง ของมวลตัวอย่าง นำไม้เข้าติดตั้งในเครื่องทดสอบ ขั้นตอนนี้ต้องใช้ความระมัดระวัง ขณะให้น้ำหนักความเร็วคงที่ เมื่อไม้เกิดการวิบัติแล้วนำไม้ออกมาทำการตัดตัวอย่างให้ได้ความหนา ยี่สิบห้า มิลลิเมตร จำนวน สาม ชิ้นต่อหนึ่งตัวอย่าง นำตัวอย่างไปชั่งน้ำหนักก่อนเข้าตู้อบ และบันทึกค่า ขณะทำการอบตัวอย่างในตู้อบ เมื่อครบกำหนดแล้วนำไม้ออกจากตู้อบ ผึ่งลมให้เย็นแล้วนำไปชั่งน้ำหนักเพื่อหาค่า